B
ที่ Family มาแล้วครับมาแล้วครับ
Family ค่ะ ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
BT Family นะคะ
Family
วันนี้ B กับ T ก็จะมารีวิวผลไม้เกาหลีนะคะ วันนี้ B กับพี่ทีก็ไม่ได้ซื้อมาเองนะคะ
ไม่ซื้อครับเป็นเท่าแก่เอามาให้นะครับ
เท่าแก่นะคะหรือว่าเจ้านายเรานี่แหละนะคะ ให้มานะคะ ซึ่งในนี้จะมีผลไม้ทั้งหมด
3 ชนิด
3 ชนิด ใช่ค่ะ
หนึ่งคือ
อันนี้คือลูกพลัมนะคะทุกคน
ลูกพลัม
โชว์นะคะ ลูกพลัมหรือที่เรียกว่าจาดูนะคะพี่ทีโชว์
ครับมันจะคล้ายๆ heartbeat นะครับ
นี่ ก็จะมีเว้าๆแบบนี้นะคะทุกคน
เป็นรูปหัวใจ
เป็นรูปหัวใจนะคะ ผิวก็จะนิ่มๆแบบนี้นะคะทุกคนดูนะ บีจะกดนิ่มๆนี่คือสุกแล้วนะคะทุกคน
สุกพร้อมกินแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ นี่ล้างมาแล้วนะคะ นี่พร้อมกัดกินได้เลยนะคะทุกคนมาดู รีวิว นี่นะ ลูกพลัมหรือว่าจาดูนะคะเท่าแก่ก็จะให้มาทั้งหมด4ผลด้วยกันนะคะ
ครับ
ต่อไป ที่เรารู้จักและคุ้นเคยมาก
คือฮกซูฮา
ลูก พกซุงาค่ะ ลูกพีชนั่นเอง ก็จะให้มาทั้งหมด
3
3ลูกด้วยกันนะคะ
ลูกด้วยกันนะครับ
นี่นะคะพกซุงา ก็อันนี้ก็คือลูกพีชนะคะ ก็จะมีอันนี้เป็นสายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งซึ่งจะมีสีชมพูนะพี่ทีเนาะ
ใช่ครับแต่สีชมพูจะลูกใหญ่กว่านี้นะครับ
ลูกใหญ่แล้วก็จะมีขนรอบๆนะ
ขนครับผมนิ่มๆครับ
นิ่มๆผลนิ่มๆใช่ค่ะ
เหมือนผ้ากำมะหยี่ครับ
ส่วนนี้ก็จะเป็นลูกพีชนั่นแหละค่ะ แต่ว่าก็เป็นสายพันธุ์นี้นะคะ ลูกพีชเกาหลี
สายพันธุ์นี้จะผิวเรียบนะครับเหมือนแอปเปิล
ผิวเรียบ หน้าตาคล้ายๆผิวเนาะ ผิวจะคล้ายแอปเปิลเลยนะคะทุกคน แต่รสชาตินี้คนละแบบเลยนะ ได้มาทั้งหมด3ลูกด้วยกันนะคะ ลูกพีชหรือว่า복숭아นะคะ
ครับอันนี้คือลูกอะไรผมยังไม่เคยเจอเลยครับ
อันนี้เป็น ครั้งแรกเลยนะคะ ที่เราจะกินนะคะทุกคน เท่าแก่
ไม่เคยเห็นเลยครับ
ใช่ค่ะ เท่าแก่บอกว่านี่คือชันกู้นะคะ ชันกู้ คือแอปริคอตนั่นเองนะคะแอปริคอต
ครับได้คนละลูกนะครับ
ได้คนละลูกค่ะ ได้มา2ลูกด้วยกันนะคะ พอได้มารีวิวให้ทุกคนได้รับชมร่วมกันนะคะ
ครับ คิดว่ามันคงจะแพงนะครับเนี่ย
พี่กลิ่นหอมมากเลยนะ
หอมครับ หอมคล้ายๆคล้ายอะไรนะ
หอม บีคิดว่ามันคล้ายน้อยหน่า
คล้ายหนาไปทางละมุดนะครับคล้ายๆกัน แต่ละมุดมันจะหอมกว่านี้
ผิว นี่นะคะ ลักษณะคล้ายๆกับลูกพลัมผสมกับพกซุงงานะคะแอปริคอตนะคะทุกคน เป็นการกินแอปริคอตครั้งแรกของบีและทีนะคะ
ครับลองนะครับ
ลองลูกนี้เลยเนาะ
ใช่แอปริคอตเลยครับ
เอามีดมาแกะดูก่อนว่าข้างในนี้จะมีเมล็ดแบบไหนนะคะ
จะลองแกะแอปริคอตดูนะครับ แกะยังไง ต้องผ่า
น่าจะผ่าครึ่งแล้วก็หมุนรอบๆรอบๆแล้วก็บิด
ผมผ่าเป็น รอบแล้วนะครับ
ลักษณะนี้
ลักษณะแบบ มันเหมือนคล้ายลูกไข่นะครับ
ใช่ค่ะนี่ให้ทุกคนดูเลยนะคะ
นี่นะครับเม็ดมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
แอปริคอตค่ะทุกคนครั้งแรกของบีและที มาลองมากิน
แบบแรก
แกะเมล็ดออกก่อน วิธีก็ใช้มีดแกะเมล็ดนะคะส่วนของบี โล่งและกินได้
เมล็ดนี่น่าจะปลูกได้นะครับ
ใช่หรือเปล่าเราจะไปปลูกที่ไทยกันไหม
เนี่ย ลองกินดูนะครับ
1 2 3เปรี้ยวนำเลยค่ะทุกคน
เปรี้ยว
แต่ว่าอร่อย เนื้อมันคล้ายมะม่วงค่ะทุกคน
เปรี้ยวนะครับ เปรี้ยวนำหน้าเลยครับ
แต่มันไม่ค่อยฉ่ำเท่าไหร่นะคะแต่นี่คือสุกมากเลยนะคะทุกคน
เราจะลองไปผลไม้ไปทีละชนิดนะครับ แล้วก็ทีละลูก แอปริคอตก่อนนะครับลูกนี้
เหมือนมะม่วงใกล้จะสุกเพีย แต่ก็ คล้ายมะละกอ
เนื้อมันคล้ายมะละกอครับแต่รสชาติเหมือนมะม่วงเปรี้ยวบ้านเรา
นี่จะเป็นเมล็ดแอปริคอตนะคะทุกคน ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้ให้ทุกคนรับชมเลยเอาวางไว้ตรงนี้
อันนี้ผม
ต่อไปเราจะรีวิว
อะไรนะ
จาดูนะคะ
จะดู เราจะแกะยังไงเนาะ
จาดูหรือว่าลูกพลัมนะคะ
เป็นเนื้อแบบ
เนื้อบอบบาง
บาง
ผิวละเอียดมากเลยนะคะ มา นี่คือจาดูหรือว่าลูกพลัมนะคะทุกคนลูกพลัมที่บ้านเราจะเรียกว่าลูกไหนนะคะลูกไหน
กินเลยนะจะดูนะครับ หวานนำครับ
เป็นยังไงคะ
หวานนำเลยนะครับหวานนำ
หวาน ให้ทุกคนดูนะคะเราซูมมาเลยนะคะนี่ เปลือกจะบางๆนะคะ
นี่คือเมล็ด
มีเปลือกบางๆ เนื้อเป็นแบบนี้
เมล็ดนี้ผมจะลองเก็บไว้นะครับเผื่อได้กลับบ้านแล้วก็ลองหาวิธีการเพาะมันดูครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
รสชาติจะมีความหวานนำนะครับแต่จะคล้ายๆพวก มะปรางนะครับเนื้อมันจะคล้ายๆมะปราง
ใช่ค่ะเหมือนมะปรางเลยนะคะ ลูกพลัมหรือว่าลูกไหน
เหมือนมะปรางบ้านเราครับ นี่ครับ
นี่นะคะ
เมล็ดของลูกพลัมนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
นี่ครับวางไว้ ต่อไปเราจะมากินลูกพีชนะครับ
ใช่ค่ะลูกพีชหรือว่าพกซุงงานั่นเองนะคะ
เนื้อมันจะแน่นนะครับแกะยากหน่อย ไข่แอปเปิ้ล เนี่ย ลูกมันจะเป็นแบบนี้
นี่นะคะทุกคน แกะออกมาแล้วแต่ว่าอันนี้เนื้อแน่นมากเลยนะคะ
อันนี้เราจะบิดออกมาไม่ได้นะ
เราบิดไม่ได้เราก็ต้องแกะแบบลักษณะทั่วผลไม้ทั่วไป
เม็ด
เม็ดวางไว้นี่ก่อน ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะมาชิมลูกพกซุงงะหรือว่าลูกพีชกันนะคะทุกคน
จะสับออกมาแบบนี้นะครับเหมือนมะม่วง
รสชาติก็เหมือนมะม่วงเลยค่ะทุกคน กลิ่นหอมหอม
รสชาติจะ เหมือนมะม่วงกำลังใกล้จะสุกนะครับ
กรอบมากเลยค่ะ
นี้เราจะแทะเมล็ดให้ดูครับ ว่าเมล็ดมัน ใหญ่ขนาดไหน
เปรี้ยวอมหวานนะคะทุกคน
นี่คือเมล็ด ใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะครับ
ก็จะเป็นแอปริคอตนะคะ แอปริคอต จาดู พกซุงานะคะทุกคน
3
3 ชนิดด้วยกันนะคะ นี่นะคะทุกคน นี่
ผลไม้3ชนิดเนี่ยคุณชอบอะไรมากที่สุดนะครับ
ค่ะก็จะมี พีชนะคะลูกพลัม แล้วก็แอปริคอตนะคะทุกคน
ในบรรดาผลไม้3ชนิดนี้ผมชอบ ลูกฮกซูงามากที่สุดนะครับ
มันมีรสชาติยังไงคะพี่ที
มันมีรสชาติเหมือนมะม่วงบ้านเราครับ
บีก็ชอบพกซุงาค่ะลูกจะดูเนี่ยรู้สึกว่ามันจะนิ่มแล้วก็เละเกินไปนะคะทุกคน
และส่วนลูก
ชันกู
เป็นรสชาติยังไงมันเปรี้ยวครับมันเปรี้ยวซะส่วนใหญ่เลยครับแทบจะมีรสชาติอื่นเลยครับ
เปรี้ยวก่อนนะคะเปรี้ยวแล้วก็ค่อยหวานนะคะสำหรับชันกูหรือว่าแอปริคอตนะคะ บีจะชอบ복숭아มากกว่า ในบรรดา3ชนิดนี้นะคะก็복숭아ที่1แล้วก็ จะดูที่2ชันกูเนี่ยบีให้ที่3นะ ค่ะเดี๋ยวที่เหลือนี้บีกับพี่ทีก็จะเก็บไว้กินวันหลังนะคะทุกคน
ครับ
วันนี้ก็มากินให้ทุกคนได้รับชม กันนะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง BT Family ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปเลย
BT Family อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับ
ค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นน้ำลูกพีชนะคะเป็นชาลูกพีชนะคะ
นี่ครับชาลูกพีช
นี่ค่ะชาลูกพีช คือพีชเนี่ยจะมีกลิ่นหอมนะคะทุกคน กลิ่นหอมเป็น เฉพาะตัวนะคะ เป็นเอกลักษณ์นะคะทุกคน นี่ก็จะมีน้ำแข็งมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ แกะเลยแกะน้ำแข็งก่อน นี่นะคะเราจะเทเลยนะคะ
น้ำอะไรครับเนี่ย
นี่คือ ชาลูกพีชนะคะเป็นแบบนี้นะคะแล้วที่นี่เขาก็จะมีน้ำแข็งขายเป็นแก้วแบบนี้นะคะ นี่นะ ทีนี้บีกับทีจะกินด้วยกันนะคะเพราะมีแก้วเดียวนะคะทุกคน ให้ทีกินก่อน
ลองชิมดูนะครับ ชาลูกพีช
น้ำชาลูกพีชนะคะ
เหมือนกินลูกพีชเลยครับ สดมาก
นี่นะคะทุกคน
กินแล้วสดชื่น
มีรสชาติหวานหอมนะคะทุกคน
หอมลูกพีชแบบ เหมือนลูกพีชสุก แบบงอมกินออกมาเลยครับ
เป็นกลิ่นของลูกพีช แบบสดชื่นมากแล้วก็มีกลิ่นชาด้วยนะคะ
หอมเหมือนกันเลยครับ คล้ายๆกันเลยครับ
นี่นะคะทุกคน ลูกสดกับที่เป็นชานะคะ
สดชื่นนะครับ
นี่นะคะ เป็นชาเย็นนะคะทุกคน
คล้ายๆลิปตันไอทีนะครับ ของบ้านเรา ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นชาลูกพีชนะคะ
น่าจะเป็นชาฮกซุงา ที